สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษานะครับ ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองในเรื่องของกรณีที่จะมีการก่อสร้างสะพาน นะครับ ซึ่งปลายสะพานทั้งสองด้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ความดูแลของต่างหน่วยงานกันนะครับ เช่น ท้องถิ่นแห่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ในพื้นที่ของท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะก่อสร้าง จะต้องขอความยินยอมจากหน่วยงานที่กำกับดูแลพื้นที่ของสะพาน ด้านนั้นๆ หรือไม่ และถ้าไม่ได้ขอเนี่ยจะส่งผลอย่างไรนะครับ ซึ่งแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 444/2555 นะครับ ได้วินิจฉัยไว้นะครับว่า การก่อสร้างสะพานข้ามคลอง เป็นการจัดให้มีและบำรุงรักษาทางบกทางน้ำและทางระบายน้ำและเป็นการดำเนินกิจการ ด้านการวิศวกรรมจราจร ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร แต่เนื่องจากด้านหนึ่งของสะพานอยู่ในพื้นที่ของอบต.คูคต จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นการดำเนินกิจการนอกเขตกรุงเทพมหานคร โดยจะต้องได้รับความยินยอมจากสภากรุงเทพมหานคร และได้รับความยินยอมจากอบต.เสียก่อน เมื่อผู้อำนวยการเขตก่อสร้างสะพานแล้วเสร็จ โดยไม่ได้เสนอให้สภากรุงเทพมหานครให้ความเห็นชอบก่อน จึงเป็นการกระทำโดยไม่ถูกต้องตามขั้นตอน หรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2528 กำหนดไว้ อย่างไรก็ตามการที่ผู้อำนวยการเขตไม่ได้ ผู้อำนวยการเขตที่ไม่ให้รื้อถอนสะพานตามคำขอของผู้ฟ้องคดีนั้น เมื่อเปรียบเทียบกับผลกระทบที่ผู้ฟ้องคดีรวมทั้งประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณนั้นจะได้รับแล้ว ย่อมเห็นได้ว่าการก่อสร้างสะพานเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่า ซึ่งสอดคล้องกับหลักกฎหมายปกครองที่สำคัญก็คือหลักความได้สัดส่วน ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีเหตุที่ศาลจะมีคำพิพากษา หรือคำสั่งให้ผู้อำนวยการเขตรื้อถอนสะพานพิพาทนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยปลายสะพานทั้งสองด้าน อยู่ในพื้นที่ความดูแลต่างหน่วยงาน นะครับ ก่อนก่อสร้าง จะต้องขอความยินยอมจากหน่วยงานที่กำกับดูแลในพื้นที่เสียก่อนนะครับ